โอ้โหเราชิ่งเลยเดี๋ยวเราแนะนำเหมือนเราเหลือนักแสดงคนหนึ่ง
มา ใครคะ
น้องเนย
น้องสาวน้องสาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องสาวในเรื่อง
ต้อมน้องต้อม
เนยรับบทเป็น
เป็นต้อมค่ะ
ต้อมนะคะเป็นพี่น้องคานตามมากับพัน
คนละแม่
คนละแม่
ดูจากความสูงก็รู้นะคนละแม่
จริงก็จะเป็นถ้าเป็นแม่บ้านนี้จะตัวสูงสูงหมดเลยเนี่ย
พ่อให้มัน ไม่ใช่อันนี้แม่พ่อให้มาน้อย
อ๋
ให้มาน้อยค่ะ
อ่ะ
อ
มาวันนี้ค่ะเราทั้ง
คุณอะไรนะเขาไปยืนอะไรตรงนั้น
ครับ
คือ
คุณครับมีส่วนร่วมกับวงของเราหน่อยไหมครับ
อินดี้ ครับ
ชอบอยู่คนเดียว อ่ะวันนี้ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งเพลงเพราะๆซึ่งเป็นเพลงประกอบละครเรื่องทัดดาวบุษยาด้วยวัน
ครับ
ใช่ค่ะ
นี้ 6คนจะมาร้องด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดร้องเยอะขนาดนี้แล้วผมว่าเราจัดที่ Impact ดีไหมฮะ
บอกพี่ตู่ดีไหมคะ
อ๋อครับครับ
อ่ะ ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่า
พันร้องพันต้องรู้ดิ
อ๋อเพลงนี้
อะไรนะ
ชุดเล่นมาขอดูโพยอีก
เธอทำให้ฉันคิดถึงแต่เธอ
คือมันสดมากจริงครับคือเมื่อกี้เพิ่งทำเพลงนี้เสร็จ
อยากให้ทุกคนได้รู้
ครับ
เพิ่งทำเสร็จจากแกรมมี่แล้วก็ให้วินมอเตอร์ไซค์ขับเอา backing track มาให้อยู่ตรงนี้ครับเมื่อกี้เพิ่งทำเสร็จเลยเนี่ย
ใช่ค่ะสดๆร้อนๆเลย ใช่ค่ะ เธอทำให้ฉันคิดถึงแต่เธอเพลงนี้จริงๆแล้วจะร้องคู่กับพี่เอ็มอรรถพล
ครับ
ครับก็เลยเปลี่ยนให้พี่ปอทฤษฎีเป็นคนร้องแทน
ค่ะ
ถูกต้อง
นะครับ
ดีมาก
เราจะฟังพี่ปอร้อง
โอเคอ่ะ
ไม่ใช่หรอกอย่าไปเชื่อผมก็มั่วไปงั้น
อ่ะตบมือไว้ด้วยกันได้ค่ะ
พี่ปุ้ยมาให้พี่ปอร้อง
ทุกที เวลาจะไปไหน ทุกทีไม่มีใครข้างกายจะทำอะไร ก็มีตัวคนเดียวจะทำยังไงไม่เคยต้องแค่ใคร ผู้ชายแล้วค่ะผู้ชาย
อ้าวถึงแล้ววัน
ไม่ทำการบ้านเลย
มันสดจริงๆนะครับผมเขาบอกให้นะฮะ
ลำพังไม่มีใครสักคน
อันนี้เป็นนักร้องจากบ้าน AF นะครับผม เป็นนักร้องจาก Academy Fantasia ของเรานะฮะ
แต่วันนี้
ที่ฉันได้มารักเธอ
รู้สึกดี
เหมือนเป็นกับคนใหม่ เธอไม่มีคำว่าเหงาใจ สำหรับฉัน เธอเปลี่ยนผู้ชายค่ะ
เขาเป็นตุ๊ด
ที่มีแต่เสียงแรง จะเปลี่ยนให้ฉันเป็นคนที่ไม่คิดถึงแต่ตัวเองจะทำให้ฉันคิดถึงแต่เธอ หัวใจ ก็เลยมีความหมาย
ส่งมาแจ็คเลยสิ
เพราะใจ ได้มีใคร คู่กัน เธอมาเติมส่วนที่มันหายไป
ว่าแต่มาอยู่ฝั่งนี้
ฉันก็มั่ว
โน่นโน่นโน่น
แต่วันนี้ที่ฉันได้มารักเธอ
รู้สึกดี ต่อไปนี้
จะไม่มีคำว่าเหงาใจ สำหรับฉัน จะเปลี่ยนในนี้ของฉันที่ก่อนนั้นมันจะวางเวงให้เป็นชีวิตที่มีแต่เสียงเพลง
เธอเปลี่ยนทุกอย่างแต่เธอไม่ ถึง การเกณฑ์
นอกจากพี่บ้าน
โซโล่ค่ะโซโล่โซโล่
ทำลายพวกเราเองนะ
ครับผมคิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยาก
อันนี้ พี่ต้อยขอมาเราต้องทำให้นะคะ
พี่ต้อยขอมาแล้วก็ต้องให้
ต้อยไหนอะต้อยโปรดิวเซอร์
เพราะเขาขอเรามาตั้งแต่เปิดกล้องเราก็ต้องทำให้เขา อาม่าบอกไม่ต้องเศร้า
ที่ฉันได้มารักเธอ
รู้สึกดี
ในที่คนใหม่
ต่อไปนี้
จะไม่มีคำว่าเหงาใจ สำหรับฉัน จะเปลี่ยนชีวิตของฉันที่นอนนั้นมันจะวางเวงให้เป็นชีวิตที่มีแต่เสียงเพลง
ผมกำลังเดินทางผู้จัดและผู้กำกับของเรามีความสุขมากนะฮะ
ที่ไม่คิดถึงแต่ตัวเองเธอ
นี่แหละจะทำให้เขาติดใจพวกเราตรงนี้แหละ
มันจะวางเวงให้เป็นชีวิตที่
อ่านกันเห็นไปเลย
เธอทำให้ฉันที่ไม่คิดถึง เธอทำให้ฉันคิดถึงแต่เธอ เธอทำให้ฉันคิดถึงแต่เธอ
แต่วันนี้
จบแล้วพ่อ ติดตามฟังเพลงนี้ได้นะครับเป็นละครเรื่องทัดดาวบุษยานะครับผม
ทั้งหมดที่ได้ยินชัดเจนมากคือ
แต่วันนี้ครับที่เหลือไปติดตามชมกันในละครของเรา
ผมกับน้องแจ็คซ้อมกันมาอย่างดีครับ หลังเวที ครับผม ฮะท่อนนี้แหละแต่ เฮ้ยใครเกิด
วันนี้มีวันเกิดของน้องแจ็คด้วย
ดูจากเลข 21
เรามาเป็น birthday ให้น้องแจ็คดีกว่า
ผมก็คิดว่าวันเกิดผมอายุเท่ากัน
โอ้โห อ๋อผมมองผิดมัน 71เลยพี่
ได้รับเสียงโห่อย่างล้นหลามมากฮะ ขอบคุณมากขอบคุณครับ
เนยจะร้องเพลง Happy Birthday ให้กับแจ็คครับ
ถูกต้อง
เนย
เริ่มโยนกันอย่างผมว่ามาเริ่มมาร่วมร้องเพลง Happy Birthday พร้อมๆกันดีกว่าครับให้กับน้องแจ็คของเรานะฮะอายุครบ 21 ปีแล้ว
1 2 3
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy
Birthday
Happy
Birthday to you
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวนะครับขออีกรอบว่าไฟจุดไม่ติดครับผม อย่างนี้ครับรายการสดมันก็มีการฉุกละหุกกันบ้างฮะใครเอามาให้ครับ
ใครเอาของแบบนี้มาให้ผู้กำกับใครเอาของแบบนี้มาเปลี่ยนอันใหม่มา
เข้าทางบ้านเลยอย่างนี้เข้าทางบ้านเลย
มาแล้วค่ะได้
มาแล้ว
เอามา
เอาไปเอาไป
แจ็คมา
Happy birthday to you
อธิษฐานอธิษฐานขอเชิญทีมงานทัดดาวบุษยานะครับร่วมถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
ครับผมทั้งพี่ช่างภาพนะครับช่างไฟช่างเสียงช่างหน้าช่างผมช่างหัวมันช่างใครก็ได้ครับมาเข้ามาให้หมดเลยครับ
ครับ
มาหมดแน่ๆเลย
เอาทีมที่มีปัญหาที่สุดก่อนทีมเสื้อผ้ามาก่อน
ที่มีปัญหาครับให้อยู่หน้าสุดครับผม
ทีมฮะ
ก็อย่างนี้แหละเมื่อทีมงานไม่มีหัวเรือนำมันก็จะไปไหนกันไม่ค่อยตรง
ครับครับมาครับมา
ก็ไม่ค่อยมาอ่ะครับ
นี่ครับ
มาเชิญนะครับ gaffer นะครับเสื้อผ้าหน้าผมของเรานะฮะ
ใช่ครับที่เราพูดชื่อพี่ต้อยพี่ต้อยบ่อยๆนี่คนนี้นะครับไม่ใช่แมทริกนะครับคนนี้ดู
ไม่ใช่คือใส่แว่นกันแดดสีดำนะฮะโอเคครับผมครับผมที่สวัสดิการนะครับรถตู้ครับนี่สวิตช์ของเรานะฮะ
สวิตช์ครับ
อันนี้ก็เป็นความในใจของทีมงานของเรานะครับผม
อย่าไปแกล้งเขาเข้าบ้านดิ
ต้องบอกว่ากองละครเรื่องนี้สนุก พี่ปุ้ยจะร้องเพลง
เดี๋ยวผู้กำกับจะร้องเพลงนะครับครับ พี่ปุ้ยกับพี่กบจะร้องเพลงคู่กันประหนึ่งโฟร์มดนะครับ
เอ้าครบยังเอ่ย
ขอเชิญทีมไฟนะครับผมทีมไฟครับผมที่นั่งหล่อๆพิงต้นไม้อยู่ครับผม
ครับ
ขอเชิญ gaffer ปุ่นนะฮะโอ้เขิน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 โอ้ยน่ารักเชียวพ่อ
หัวหน้าหัวหน้า
เจอหัวหน้าปุ่นนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ เราไม่มีกล้องนะครับพี่ทุกคนมาอยู่นี่หมดแล้วฮะ
1 2 3เราชนะ เงียบซะดอลลี่ดังเลย เอาทุกคนละเริงครับปุ๊กกู ปุ๊กกู
เดี๋ยวถ่านหมดมาเบิกกันซื้อถ่านด้วยนะ
สุดท้าย
ครับ
อีกรอบนับ1 2 3เย่แล้วกระจายเลยนะคะ
เย่แล้วกระจายเลยยังไงครับ
เย่แล้วคือกระจายตัวใครตัวมันนะคะ
อ๋อ
เรียนรอดอหรือเปล่า
1 2 3เย้
เอากระจายครับกระจายครับงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะครับผมการถ่ายทำละครทัดดาวบุษยาก็ต้องมีปิดกล้องลงเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ ใช่ที่พีสีช่อง3นะครับที่ให้โอกาสพวกเราทั้งหลายนะครับได้มีการทำกันนะฮะ
ค่ะถูกต้องรวมถึงบริษัทเวฟมีเดีย ครับผมแล้วก็
มีเดียโปรดักชั่นนะครับที่จ้างพวกเรามาเล่นนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็สถานที่สวยๆกลางเมืองอย่างนี้สวน
สวนเบญจกิติค่ะรวมไปถึง
ครับผมขอบคุณมากแฟนคลับนะครับของพวกเราทุกๆคนนะครับ
วันนี้ขอบคุณจริงๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามค่ะทัดดาวบุษยาทุกวันหลังข่าวศุกร์เสาร์อาทิตย์
เอาโอ้ย
14 กุมภาพันธ์นี้วันแรกแล้วนะคะ
ละครต้อนรับวันแห่งความรักนะครับละครดีๆนะครับที่อยากจะขอเชิญทุกๆคนไปร่วมกันดูร่วมกันชมนะครับผม
ถูกต้อง โอ้ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับผม สำหรับวันนี้พวกเราสองคนนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันนะครับในละครเรื่องทัดดาวบุษยาครับขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
สวัสดีค่ะ
รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับจากว่าน AF ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ